ฝนตกก็กางร่ม หนาวลมก็ห่มผ้า ป่วยไข้ก็กินยา ที่พูดมาไม่ได้เป็นหมอนะ แต่เป็นห่วง หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนกำลังจะตก นกน้อยบินเข้ารัง ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ EP ที่ 47 ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ 200 บาทครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็ 200 บาทครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ครับ เนื้อนวลนวลมันมันแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์ 7 ชั้นครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 6 ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 7 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ หลังกระดานครับ สวยสวยคมคมเลยครับ200 บาทก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 8 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อดำดำมันๆเลยครับใต้ฐานตอกโค้ดเลยครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ ตอกโค้ดตรงสังคติครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์ 7 ชั้นครับเนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่ 10 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ200 บาทครับบางบางเบาเบาครับ รายการที่ 12 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆกับดำเลยครับสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 13 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเกศคดครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆนุ่มๆแน่นๆเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ รายการที่14ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ กับดำครับ ลึกลับน่าค้นหาครับ มี2องค์ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ200 บาทครับ ก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินฝันครับ200 บาทก็โน้มลงมาได้ครับ รายการที่15ครับ เป็นพระ น่าจะเป็นชัยวัดหล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ สวยสวยคมคมเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่16ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่อกล่องครับ เนื้อมันๆแน่นๆนวลๆเลยครับ เก่าได้อายุครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เนื้อผงอมเขียวครับ รายการที่17ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินลงรักเก่าครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ หล่อล่ำ perfect ครับ มี2องค์ครับองค์ที่2ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำแก่งแก่งมันมันเลยครับสวยครบสูตรเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่ 20 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ200 บาทราคาสบายกระเป๋าครับ บูชา2องค์300 บาทครับ รายการที่ 21 ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่ 22 ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินกำแพงเพชรครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ น่าจะลงรักเก่าครับ รายการที่ 23 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อนวลนวลแก่งแก่งมันมันเลยครับ เกศทะลุซุ้มครับ รายการที่ 24 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ 26 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆหล่อหล่อล่ำๆเลยครับ สวยได้ใจเลยครับ200 บาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลมันมันเก่าๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า200 บาทจัดไปได้เลย รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ อกล่องครับหูบายสีครับ สวยครบสูตรครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มมันมันเลยครับ เก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่29ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันมันเก่าเก่านวลนวลเนียนเนียนเลยครับ นุ่มนุ่มเลยครับ รายการที่30ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่31ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เก่าเก่าสภาพใช้ครับ เนื้อนวลนวลหนึกนุ่มครับ หน้ามองหน้าบูชาครับ รายการที่32ครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักปิดทองครับ แก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่33ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ200 บาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่34ครับเป็นหล่อโบราณไพลีพินาศครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าเก่าแก่ทองครับ รายการที่35ครับเป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอกเราครับ พระพุทธชินราชงามเลิศครับถิ่นกำเนิดพระนเรศวรครับ รายการที่36ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่37ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ เนื้อมันๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่38ครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเก่าๆค่ำๆเลยครับลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่39ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่40ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมหล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่41ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่42ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ สวยครบสูตรเลยครับ รายการที่43ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ องค์นี้สวยครับเนื้อมันๆแก่งๆเก่าๆแตกลายงาเลยครับ มี2องค์ครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับองค์ที่2ครับ เนื้อมันๆแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่44ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ200 บาทเท่านั้นครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 45 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเปียกทองคำครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยงามอย่างนี้ครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นรายการพิเศษครับ พระร่วงครับ เนื้อออกสีนาคเลยครับ หลังองค์พระปฐมเจดีย์ครับ รุ่นหนึ่งครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ พระร่วงโรจนฤทธิ์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ ฝนตกที่หน้าต่างครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ